อุตสาหกรรมที่ใช้ Free Roller Conveyor Free Roller Conveyor หรือโรลเลอร์ลำเลียงแบบอิสระ เป็นระบบที่ใช้แรงผลักจากคนหรือแรงโน้มถ่วงในการเคลื่อนย้ายสินค้าไม่ต้องใช้มอเตอร์ลดต้นทุนพลังงาน และบำรุงรักษาง่าย และอุตสาหกรรมไหนบ้างที่นิยมใช้มาดูกันเลย 1. อุตสาหกรรมโลจิสติกส์และคลังสินค้า ใช้ในศูนย์กระจายสินค้าและระบบคัดแยกพัสดุ ลดต้นทุนพลังงานและรองรับการขนถ่ายสินค้าด้วยแรงคน 2. อุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์เหมาะสำหรับการลำเลียงกล่องบรรจุภัณฑ์และสินค้าที่มีน้ำหนักเบาถึงปานกลาง ใช้งานง่ายและติดตั้งได้รวดเร็ว 3. อุตสาหกรรมการผลิตทั่วไป ใช้ในสายการประกอบสินค้าเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าและชิ้นส่วนอุตสาหกรรม สามารถออกแบบให้รองรับงานที่ต้องการความยืดหยุ่นได้ 4. อุตสาหกรรมขนส่งและศูนย์กระจายสินค้า ใช้ในสายพานขนถ่ายสินค้าและโหลดพัสดุขึ้นรถบรรทุก รองรับการลำเลียงแบบต่อเนื่อง โดยใช้แรงโน้มถ่วงช่วยประหยัดพลังงาน Free Roller Conveyor เป็นระบบที่เหมาะกับอุตสาหกรรมที่ต้องการประหยัดพลังงานลดต้นทุน และใช้งานได้ง่ายรองรับสินค้าที่เคลื่อนที่โดยแรงผลักหรือแรงโน้มถ่วง มองหาระบบลำเลียงที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ธุรกิจของคุณ ปรึกษา EazyConveyor ได้เลย